ค่ะนี่ก็จะเป็นของเจ๊ตาพารวย เข้าไปเต็มๆพ่อแม่พี่น้องเป็นจังใด ถามก็ได้บาทนี้มีผู้ใดใดได้ตามกับเจตาพารวยบ่ ของเจ๊ตาพารวยคนสวยในซอยมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่จับคู่บ่เข้าสองสามงวดสุยหน้าสุยหลังเนาะเมื่อคืนเพิ่นดีใจเพิ่นโทรมาเพิ่นได้เต็มๆเกือบแตกสามตัวพ่อแม่พี่น้อง เก้าห้าหนึ่ง ของ ลาวพัฒนาออกอันแปดห้าหนึ่งหนึ่งห้าแปดเนาะ ของ เจตาพารวยเกือบแตกสามตัวแล้วก็สองตัว เกือบแตกบนรางคุณได้นี่เก้าหนึ่ง ห้าแปด เอาใกล้แล้วบานนี่ ใกล้สิแตกสามตัวแล้วพ่อแม่พี่น้องของเจตาพารวยเอามาเบิ่งประวัติจักหน่อยช่วงนี้เพิ่นว่าโอ้ยบ่จับคู่บ่เข้าดีใจหลายมาดามเอ้ยสั่นเมื่อคืนเพิ่นว่า จับคู่เขาแล้วที่มันดีใจแห้งสั่นว่า วันนี้เพิ่นก็บ่หลุดเด้ล่ะ เนาะเอาตัววิ่งตัวรูดก็ถือว่าเดินดี ที่ว่าแปดเซียนดัง ตัววิ่งตัวรูดสองตัวมาตัวแม่นๆนะพ่อแม่พี่น้องที่มาดามแยกคลิปออกมา เลขวิ่งเลขแล่นของเพิ่นจะพากันเดินดี แปดเซียนดัง แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นของออดโอ้ยของเซียนนั่นชนะเป็นจังได ของแฟนคลับเซียนชนะหมานน้ำเพิ่นบ่ มาทั้งบนทั้งล่างได้นี่หา หามาทั้งบนทั้งล่าง ผู้ใดจับคู่เข้าไปได้ตัวใดน้ำเพิ่นบ่เพราะว่าของเซียนชนะเลขเด่นเพิ่นเดินดีพ่อแม่พี่น้อง แต่เพิ่นบ่ได้บอกว่าบนล่างหรือหลักหน่วยหลักสิบอย่างงวดนี้ก็มาทั้งบนทั้งล่าง เลขเด่นเพิ่นแต่ว่ามันมีสามตัวนี่ล่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่ มันมีสามตัวงวดนี้มาสองตัว มาอันทั้งเจ็ดทั้งสองมาทั้งบนทั้งล่างจับคู่กระเฉียด งวดนี้เนาะเกือบ เกือบแตก แล้วก็งวดนี้จับคู่เข้าไป ของเซียนชนะจับตามองถือว่าเดินดีพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ถือว่าเดินดีเด้อค่ะเด้อ สายวิ่งสายรูด ยังบ่หลุดค่ะ ยังบ่หลุดพ่อแม่พี่น้อง ของเซียนชนะที่ เอฟ ซี ถามหาและรอคอย อ่ะก่อนจะไปเบิ่งของเซียนชนะเฮามาเบิ่งของเจตาพารวยก่อนบาดนี้ว่าเพิ่นสิให้ตัวใด เพิ่นสิให้ตัวใดแล้วสิถูกใจ เอฟ ซี บ่สิมีเลขในใจบ่หรือผู้ใดโชคได้หมานมีผู้ใดตามของเพิ่นบ่ คันโชคคันหมานก็คอมเมนต์มาพ่อแม่พี่น้องเอ้าคันผู้ใดยังบ่ทันได้ยับมาไปใหม่เฮา ไปนำกันอีกคือเก่า เจตาพารวยเพิ่นใจดีอยู่แล้วทั้งสวยทั้งใจดี มีน้ำใจ ออกปุ๊บให้ปั๊บ ไม่กักไม่ตุนไม่หวง มีแต่ดีใจนำกัน เอฟ ซี ได้อ้าวไผสิไปกับเจตาบาดนี้ยับมาแฟนคลับเจตาหลายๆไปไสหมดยับมาเด้อบาดนี้เด้อ เมื่อก่อนทุกคนจะถามหาขอของเจตาหน่อยขอ ของเจตาหน่อยลงให้แน่มาดามเพิ่นว่ามาแล้วมาแล้วบาดนี้ยับมายับมา จะพยายามอ่านช้าๆนุ่มๆนวลๆเอาไว้เป็นแนวทางเพราะว่าสิบ่ให้คุณแม่ที่เพิ่นเขียนเขียนผิดเพราะว่าเพิ่นแคปหน้าจอบ่เป็นพ่อแม่พี่น้อง <laughs> อ้าวคุณแม่ยับมาเขียนเตรียมสมุดปากกาหรือยังพร้อมแล้วจด เจ๊ตาพารวยให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งในงวดวันจันทร์นะคะวันที่สิบสองลงให้ก่อนสองวัน วิ่งบนล่างรูด หกกับศูนย์สองตัว สี่หาง หกศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์ห้าศูนย์สี่ เบิ้ลจะเป็นหกหกศูนย์ศูนย์สามตัวสามหาง หกศูนย์ห้าหก หกศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์ศูนย์หก สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปหกศูนย์แล้วก็ศูนย์สี่พ่อแม่พี่น้อง อ่ะแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ เจ๊ตาพารวย คนสวยในซอย แล้วเฮาจังมาเบิ่งของเซียนชนะบาดนี้เดี๋ยวเสียแคปหน้าจอพร้อมกันกับของเซียนชนะ ว่าจะมีคู่ใดตรงกันบ่ของเจ๊ตากับเซียนชนะเนาะ ของเซียนชนะก็เบิ่งประวัติไปแล้วเนาะของเจ๊ตาก็เบิ่งประวัติไปแล้ว เอาจังมาแคปหน้าจอพร้อมๆกันบาดนี้พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าแล้วเบิ่งของอัน อัน ของ เอฟ ซี โอของเซียนเซียนก่อนว่าของผู้ใดเข้าเนี่ยเนาะเอามาเบิ่งแปดไอ้เจ็ดเซียนดังดูบัดนี้เจ็ดเซียนดังเลขวิ่งเลขแล่นเลข เด่นเนาะค่ะหลักเด่นหลักสิบหลักหน่วยมาจังซี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องแย่งกันมาละหูดละหุยแต่หลักหน่วยเข้าไปโอ้หลักสิบเข้าไป ที่หนึ่งเด้อค่ะเด้อ หานี้มาหลักร้อยกับหลัก หน่วยล่างหนึ่งหลักหน่วยไปเป็น หลักสิบบนพ่อแม่พี่น้องญาติกันมาเสย ลงคลิปให้แล้วกับซองสุวรรณ กับซองสุวรรณที่เข้าไปเต็มเต็มเข้าตัวเน้นตัวจอเข้าแบบบ่ต้องกลับผู้ใดเป็นแฟนคลับซองสุวรรณเข้าไปติดตามชม แล้วก็ของเลขลับนางฟ้าเจ็ดเส้นดังเข้าไปสองเสี้ยนแต่ตัววิ่งตัวรูดมาเกือบทุกเซียน มาหมดทุกเซียน ยกเว้นเซียนหนุ่ม เพิ่นไปเฮ็ดหยังบุเซียนหนุ่มเพิ่นจังบ่ไปนำหมู่ ของเลขลับนางฟ้าเข้าไปหนึ่งแปดตรงๆแบบไม่ต้องกลับเหมือนกันคันผู้ใดเป็นแฟนคลับอยากให้ลงให้คอมเมนต์มาเกือบแตกสามตัวพุ่นเด้นี่ ของนางฟ้า สมชื่อว่านางฟ้า แล้วก็ของอันดาราด้วยบัดนี้ เป็นนางฟ้าแล้วก็มีดาราพร้อม ดาราก็ไปแจมหมู่เลขหนึ่งอยู่พ่อแม่พี่น้อง ตัววิ่งตัวรูดมาให้เห็นนะคะหนึ่ง ตัววิ่งตัวรูดจับคู่เจ็ด หนึ่งออกแปดหนึ่ง บ่ได้ไปน้ำหมู่ซ้ำ บ่ได้ข้ามโค้งซ้ำพ่อแม่พี่น้องคันผู้ใดรูดจังสิได้ข้ามเนาะ แล้วก็ของล็อกกิ๊กพารวยก็ถือว่ายังไม่หลุดหนึ่งยังมาให้เห็นค่ะหนึ่งยังมาให้เห็น แล้วก็ของเลขมีที่มาหนึ่งยังมาให้เห็นจับคูณหนึ่งเจ็ดออกหนึ่งแปด เสียดสุดๆพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ของชอเชษชัยชอเชษชัยกับหนึ่งยังไม่เห็นจับหนึ่งหนึ่งหกออกหนึ่งแปดของเซียนหนุ่มหลุดพ่อแม่พี่น้องของเซียนหนุ่มหลังจากที่เข้าไปแล้วหลุดเนาะอ่ะบ่เป็นหยังมือนี้มือใหม่เอาใหม่ แล้วก็ แปดเซียนดัง เลขวิ่งแม่นๆแล้วก็ของน้องแมวน้อยนำโชคเนาะแมวน้อยนำโชคแปดมาทั้งบนทั้งล่างเด้อพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ของเซียนชนะแล้วก็ของเงิน ไอ้เจตาเนาะ นอกก็นั่นละบ่มีภูเขาพ่อแม่พี่น้อง แม้แต่ตัววิ่งเนาะ แล้วก็ปู่ศูนย์เจ็ดตัววิ่งมาให้เห็นจับคู่หนึ่งเจ็ดออกหนึ่งแปด หมดแล้วพ่อแม่พี่น้อง งวดนี้ลดหลายอยู่งดลดหลายคนอยู่เนาะอ่ะ อย่าเฝ้าเมื่อยน้ำตัวเลขแนวทางพ่อแม่พี่น้องสู้กันต่อคือเก่าอยากได้ของไผคอมเมนต์มาเดี๋ยวลงให้เนาะค่ะ เดี๋ยวลงให้นะคะเฮามาแคปหน้าจอของเซียนชนะแล้วก็ ของเจตาบาน ของเซียนชนะและของเจตาว่าเพิ่นสิมีคู่ใดที่ตรงกันบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เริ่มมาดามจัดให้งามๆก่อน ฝั่งนี้จะเป็นของ เจตาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝั่งนี้จะเป็นของเจตาพารวยให้แค่สี่หางเน้นไปสองหางเน้นไปที่หกศูนย์ ศูนย์สี่สามตัวเน้นศูนย์ศูนย์หก สี่ตัวสี่หางก็จะมีหกศูนย์หกหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์สี่ค่ะ เบิ้ลหกหกศูนย์ศูนย์สามตัวสามหางหกศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่งศูนย์ศูนย์หกเด้อค่ะเด้ออ้าวฝั่งนี้จะเป็นของ เซียนชนะ ของเซียนชนะ เลขเด่นเพิ่นจะมีหกมีเก้ามีสอง มีหกมีเก้ามีสองนะคะ ตัวเด่นเพิ่นค่ะ จับคู่สองหางแขนๆแต่อย่าลืมไปกลับเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ไปกลับให้ด้วยค่ะ เพราะว่าให้มาแค่สองหางหกเก้า เก้าสองค่ะสองตัวสองหาง อย่าลืมไปกลับเก้าหกหกเก้าสองเก้าเก้าสองนะคะเด้อเบิ้ลจะเป็นหกหกเก้าเก้าสองสองสามตัวหางเดียวแขนแขนหกเก้าสอง เพราะว่าของเพิ่นเคยมาน้ำกันสิเด้ พ่อแม่พี่น้องมีงวดหนึ่งมาน้ำกันแตกสามตัวเลยอ่ะแคปหน้าจอจังใดกะกราบขอบบุญขอบคุณเซียนสนานแล้วก็ เจตาพารวยเนาะค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ